น้องเรามากินส้มตำ นี่คือหมูย่างของเรานะฮะ ขั้นแรกก็
ซิวหยกหมูย่าง
นี่ เอายาย
อืม
ให้ยายก่อน
ขอบคุณค่ะ
ยายนาก็อยู่ด้วยกัน
<laughs>
นี่หมู ส้มตำเราก็มี
อืม
หมูย่าง
จับปะ
ซื้อมากินแก้เผ็ดส้มตำ
อืม
อร่อยอยู่
อืม อืมลูกค้ามาแล้ว
อืม แซ่บ กินไปน้ำคลายคลองไปน้ำพี่น้อง
จะเป็นไห
頭先同你買呢啲一日可以搽幾次啊？
โอ้โหตัวชี
อืม
成日搽都得冇問題
ไม่
อืม
㗎。
冇問題㗎，
อืม
係啊，
不過有啲藥膏咧就一日一日兩次，有啲三次啊嘛，
ไหนอ่ะ อยู่ก็ทงห้อยเจ้าต้องหาชาอืม
係啊，冇問題㗎。
多少都冇問題。
ทานเลยนะฮะ
มันไทย มันไทย
係
唔該晒。
係係係，拜拜。
ซื้อไปได้เมื่อกี้
อืม
มันเป็นผู้นี้จะเชื่อมากิน
อืมจริง
แล้วดูของ
อืม ลูกค้าก็มา <laughs> กินรถ
กินรอด
ขายไปด้วย
จะได้มีคนเข้าร้าน
อืม
อืมค่อยๆกิน
อืม
ลูกค้ามาเราก็ขายของ
อืมขายไปด้วยกินไปด้วย
อืมดูปูฮะ
อืม
ปูปลาร้าอีเล็
อันเนี้ยมีมาเยอะเลย
อืม
ข้างในนะอีกเพียบเลย
อืม ถ้ามันไม่โอเคไม่เป็นไร
ไม่ใช่ถึงถึงเวลาก็โอเค
อืม
<laughs>
ถั่ว
ไม่แปลกใจทำไมพี่พี่โมแกเครียด
แมน
อืม
แล้วเขาบอกว่าแบ่งเอาไว้ตรงนู้น แบ่งไว้ตรงนู้นมั่งก็ ไอ้นั่นไว้เปล่า
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรล้างออก
ไม่สดเหรอ
ตัดออก
โอเค
สบายมาก
ไม่พูดแล้ว
โมมันไทย
ได้เลย
โมมันไทยพี่สบายสบาย แซ่บเป็นบ่ตำบักหุ่งบ่บักหุ่งแล้วด้วยนะ พานเอาเลย
เป็นแล้วงามเนาะอืมสวยงามเนาะ
อืม ร้านประจำมากินเจ้านี่เจ้านี่แซ่บ อืม
อืมเผ็ดอ่ะ
เผ็ดปะ
เผ็ดอยู่ กินหน่อย
แซ่บข้าวปุ้นนะ ข้าวปุ้นเยอะแบบพี่น้องเอ้ย
ๆอืม
ยายลองมากินแล้วกินข้าวเหนียว
อืมอืมข้าวเหนียว
อืม
อันนี้หมูหมูย่าง ซิวหยก
โอ้เป็นไรเนี่ย
เอาโลด
โอ้มันเต็มถ้วยนะยังไม่หมดเลย
<laughs> โลภมาก
โลภมาก
เอาข้าวเหนียวไหม
โลภมาก
ข้าวเหนียวกับยายไหม
เปิดด้วยมือด้วยพี่น้องเด้อลองหันใส่ตะเกียบ
ใช้มือแซ่บ
ตกใจเบิด
<laughs> แล้วหามาไหม
ยืนกินไปลูกก็
<laughs> สวัสดีจ้า ลูกค้ามาได้เมื่อกี้ก็เลยยืน
ข้าวเหนียว
อืม
โอเคไหม
โอเค
พี่แกงมะยุ่มพี่แกงแซ่บๆเด้อ
อืม แต่เผ็ดนิดๆ ข้อยกินทีละน้อยข้อยเผ็ด
อยู่ไสก็บ่ม่อมตำบักหุ่ง
อืม
พี่น้องเอ้ยกินได้ก็บ่อุ่งท้องหรือว่าบ่
อืม
ว้าวแซ่บบ่ยายเอา
อืม อืม คำใหญ่โพด ยาย ยายเรียบร้อย ยายเป็นนางเอก ยายกินคำน้อยน้อย
กินคำได้บ่เป็นเด้อค่ะ
อืม
เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มกันครับพี่น้อง
อื้อฮือ ถูกพริกกับเผ็ด ขนาดคำน้อยๆแล้วเดะนี่ คำละชิ้นสองชิ้นนะนี่
คุยคำใหญ่ๆบ่เผ็ดเด้อล่ะ
อืม
เพราะว่ารู้ว่ายายกินนำคือมันต้องเอาเผ็ดเอา
อืม
อืมกินหมูหมูหมูก็อร่อยนะ
อืม
หมูย่างนะฮะอืมโอเคโอเคพี่น้องจบคลิปไปซ้ำนี้แล้วครับผมเอามาคลิปหน้าเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ